AleksandrSolzhenitsyn ปากกาแห่งความจริงในยุคมืด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum ภาคขยายความของสิ่งนี้ได้ระลึกถึง อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ชาวรัสเซียคนหนึ่ง ผู้ซึ่งชีวิตและผลงานของเขาสะท้อนถึงความกล้าหาญในการยืนหยัดเพื่อความจริง แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอำนาจอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ AleksandrSolzhenitsyn วันที่ สาม สิงหาคมเป็นวันครบรอบการจากไปของนักเขียนผู้กล้าหาญท่านนี้ Solzhenitsyn มีชีวิตอยู่ในช่วงปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ถึง สองพันแปด และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจากผลงานวรรณกรรมที่เปิดโปงความโหดร้ายของค่ายกักกัน Gulag ในสหภาพโซเวียต ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ผลงานชิ้นเอกของเขาอย่าง The Gulag Archipelago ถือเป็นงานที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของผู้คนทั่วโลกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสหภาพโซเวียต และเป็นเครื่องเตือนใจถึงภัยของระบอบเผด็จการ ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้ Solzhenitsyn กลายเป็นนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คำตอบก็คือประสบการณ์ชีวิตที่แสนเจ็บปวดของเขาเองค่ะ Solzhenitsyn ไม่ได้แค่เขียนเรื่องค่ายกักกันจากการศึกษาค้นคว้าอย่างเดียว เขาถูกจับกุมและต้องใช้ชีวิตอยู่ในค่ายกักกัน Gulag นานถึง แปด ปีเต็มๆ ลองจินตนาการดูว่าชีวิตในค่ายกักกันในยุคนั้นมันโหดร้ายแค่ไหน ทั้งการใช้แรงงานหนัก การขาดแคลนอาหาร และการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม ประสบการณ์ตรงนี้เองที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้ถ่ายทอดความจริงอันเจ็บปวด ออกมาเป็นวรรณกรรมชิ้นสำคัญของโลก หลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัวและฟื้นฟูชื่อเสียงแล้ว สิ่งที่ Solzhenitsyn ทำก็คือการเขียนงานที่เปิดโปงความโหดร้ายของ Gulag อย่างลับๆ เพราะเขารู้ดีว่าหากทางการรู้ เขาอาจจะถูกจับกลับเข้าไปในคุกอีกครั้ง แต่เขาก็เลือกที่จะทำเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของผู้คนที่ต้องทนทุกข์ทรมาน นี่คือความกล้าหาญอย่างแท้จริงในการยืนหยัดเพื่อความจริง แม้จะต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงในชีวิตก็ตาม การที่เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นั้น สร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลโซเวียตอย่างมาก เขาถึงขั้นไม่กล้าไปรับรางวัลที่ตัวเอง เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับเข้าประเทศอีก นี่สะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้ระหว่างศิลปะ เสรีภาพในการแสดงออก และอำนาจรัฐในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็จริงอย่างที่เขากลัว ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หลังจากที่งานชิ้นเอกของเขา The Gulag Archipelago ได้รับการตีพิมพ์ในต่างประเทศ และสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลก รัฐบาลโซเวียตก็ถึงขั้นเนรเทศเขาออกจากสหภาพโซเวียต ส่วนจาก Solzhenitsyn ต้องไปลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศนานหลายสิบปี ก่อนที่จะได้กลับบ้านอีกครั้ง หลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายในที่สุดค่ะ นี่คือราคาที่เขาต้องจ่ายเพื่อบอกเล่าเรื่องราวความจริงให้โลกได้รับรู้ แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเขาก็คือ ความอดทนและความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดา ตลอดชีวิตของ Solzhenitsyn เขาต้องเผชิญกับความยากลำบาก การถูกกดขี่ และการถูกจับตามองจากรัฐบาลอยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็ไม่เคยหยุดเขียน แล้วก็ยังคงเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ถูกกดขี่เสมอมา นี่คือจิตวิญญาณของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ให้กับอำนาจใดๆ AleksandrSolzhenitsyn ได้ทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้เบื้องหลัง นั่นคือผลงานวรรณกรรมที่เปิดโปงความจริง และเป็นแรงกระเพื่อมสำคัญที่ช่วยกระตุ้นให้โลกได้ตระหนักถึงความเลวร้ายของระบอบเผด็จการ และการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่างที่เราทราบกันดีว่าในยุคสงครามเย็น ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสหภาพโซเวียตนั้นถูกควบคุมอย่างเข้มงวด แต่หนังสือของ Solzhenitsyn ได้ทำลายกำแพงแห่งความลับนั้นลง ผลงานของเขาไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสหภาพโซเวียตเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกต่อสู้เพื่อเสรีภาพและความยุติธรรมด้วย อิทธิพลของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในรัสเซียเท่านั้น แต่ส่งผลกระทบต่อแนวคิดทางการเมือง และสิทธิมนุษยชนในระดับโลกอย่างมหาศาล เรื่องราวชีวิตของ Solzhenitsyn สอนให้เราเห็นว่า ปากกาและเสียงของคนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ ถูกจับกุม ถูกเนรเทศ ถูกมองว่าเป็นศัตรูของรัฐ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ที่จะเล่าเรื่องราวความจริงที่ซ่อนอยู่ ดังนั้น เราอย่ากลัวที่จะล้มเหลว หรือต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย เพราะทุกปัญหาคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ พัฒนาตนเอง และเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีคุณค่าต่อสังคมมากขึ้นยิ่งแต่อีกค่ะ จงกล้าที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าที่จะยืนหยัดเพื่อความจริง และเชื่อมั่นว่าเสียงของเราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เพราะอดีตนั้นสะท้อนถึงอนาคต อย่ากลัวที่จะล้มเหลว ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ